เอายายขึ้นมาสิลูก
โอ้ ย
มานี่มานี่อีนี่เอาจริงนะอีนี่
มา
อ่าเรียบร้อยแล้ว
แล้ว นี่นี่นี่เดี๋ยวฉันฉันฉันช่วยเอง
อ่าเดี๋ยวไปจัดยาข้างหลังเลยนะ
ไปยาย ขึ้นเตียงไปเลย
นะไปจัดยาข้างหลังเลยไปไปไป
เป็นไรล่ะ
โอ้ยโอ้ย
ขึ้นมาสิขึ้นมา
นี่มึงจะรักษากูหรือจะฆ่า
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
โอ้ย
อีนี่ก็เล่นซะ
เออ
ยังก็ได้ค่าตัวสองหมื่นนี่
ขึ้นมาขึ้นมา นอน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 นะ
เออ มามามาเน่เน่เน่
ทางนี้
เน่เน่นอนนะนอนนะเออนอนเออ เออ เฮ้ย เราไม่ต้องผ่าตัด
กูให้มึงรักษา กูโอ้ย
เป็นอะไร
เส้นมันเยอะ
มามามา มานอนนอนนอนเท้านี่
คุณหมอ เส้นมันยึด ยังไงเนี่ยคุณหมอ
อ้าวอ้าวเออชะโงกหน้ามาชะโงกหน้ามา
เอ แกนะดิ้งต่อ กูบอกให้จับเส้นกูเส้นมันเยอะ
เส้นอะไรยึดเส้นเส้นยึดได้ด้วยเหรอ
อ๋อ
เส้นยึดอะไรยึดบ้าน
ยึด ยึดมั้ง
เฮ้ยคุณหมอคะ
นอนนอนนอน ยายอายุเท่าไหร่ยาย
หา
อายุเท่าไหร่อ่ะ
อายุเท่าไหร่ละยายอะ
อายุสิบแปด
ทางขาไป
นี่
เฮ้ยอะไรเนี่ย
นี่มึงทำเหี้ยอะไรเนี่ย
นี่ มึงจะไปเล่นสุ่มสี่สุ่มห้าไหม
อะไรอะ
อีลิซ่า
คะ
แล้วถ้าเกิดมันลุกขึ้นมาชี้หน้ามึงตังแงงตังแงงมึงจะ
ทางขาไปจะได้ตรวจถนัดถนัด
อ้าว
เป็นอะไรอ่ะ
อ๋อเป็นตลก
อย่างนี้มึงก็กล้าเล่นกับกูนะ
เล่นกับครูบาอาจารย์เล่นง่าย
อ่า
อืม
เป็นตรงไหนมั่งอ่ะ
เป็นทั้งตัวเลย
เหรอ
จ้า
แล้วแฟนคุณยายไม่มาด้วยเหรอ
มามึงก็จีบไปสิ
นอนดีๆพูดดีๆเวลาคุณหมอบอกอ่ะ นอนดีๆเฉยๆ อืม
จะโดนอะไร
เวลาคุณ
โอ้นี่อียายชา
อะไร
ว่างๆมึงซื้อซีมาทาขี้กากมึงบ้างนะ
หมอตกลงเป็นอะไร
ชิบโอ้โหหนังท้องยังไงไอ้ทุ่งนาแตกระแหงเลย
แต่นอนดีๆนี่
มึงนวดกูหน่อย
ยังกับ
ขึ้นเตียงนี่มีตังค์หรือเปล่าเนี่ยมีตังค์หรือเปล่าเนี่ยมาหาหมอเนี่ย
ห้าร้อยพอไหม
ไม่เป็นไรคลินิกเนี่ยมีตังค์ไม่มีตังค์ก็ไม่เป็นไรรักษาให้คนฟรีก็ได้ถ้าไม่มีจริงๆอ่ะ
ห้าร้อยเออ ไม่ได้
แล้วยายทำงานอะไรอ่ะ
งานอะไร
อ๋อทำงานอะไร ทำงานตกเบ็ดมั้ง
เอ้า ทำงานอะไรเขาถามทำงานอะไรบอกดีๆ
งาน งานรับจ้าง
เออ
เออ
ตอบดีๆมึงจะเล่นกับกูไหมเนี่ย
จะเล่นไหมนี่เดี๋ยวทิ่มตาบอดเลย
เล่นเล่น
นอนดีๆ
เออเออ
ขาทางออก
อายุเท่าไหร่เนี่ย
เอออายุสิบแปด
หืม
กูไม่เล่นกูไม่เล่นแล้ว
ได้
กูไม่เล่นแล้ว
มาแน่ เคยอายุสิบแปด
อ๋อเคยอายุสิบแปดอ๋อ
อ๋อ บอกล่ะ
พวกกูก็นึกว่าเล่นกับกูสิ
ถ้าสิบแปดแล้วล่ะอันนี้จะเท่าไหร่เนี่ยคุณเอ้ยอะไรเนี่ย
อ้าว
มือ
นี่ยายมือเนี่ยเอาไว้ตรงนี้ไว้ตรงนี้ป่ะเนาะมันไปโดนอีโบะของผู้ช่วย
ฮะ
เออ
ไปโดนอีโบะของผู้ช่วย
นอนดีๆ
ตอนนี้อายุเต็มเต็มเท่าไหร่
ห้าห้าสิบ
ห้าสิบแล้วแฟนคุณยายอายุเท่าไหร่อ่ะ
ยี่สิบเอ็ด
อืม ไม่เล่นละ กูไม่เล่นละ
อายุเท่าไหร่
ไปไหนเล่า
แฟนอะอายุเคยยี่สิบเอ็ดไหม
แฟนอะไรอ่ะ
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดทำไมมึงแก่กับผัวมึงอ่ะ
ห้าคือ
อ๋อ
มันเคยอายุยี่สิบเอ็ดใช่ไหม
มันเคยอายุยี่สิบเอ็ด
เออมันอายุยี่สิบเอ็ดกูอายุห้าสิบ
อ๋อแต่ไม่ได้เล่นอะไรกับกูใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ย
ไม่ได้เล่น เฮ้ย
คุณหมอถามชื่อชื่ออะไรยายคนเนี้ย
ชื่ออะไรอ่ะยาย
ชื่ออะไรยาย
ฮะ
ชื่ออะไร
บุญล้อม
บุญล้อม
จ้า
นามสกุล
นั่นแหละ
อะไรนั่นแหละ
เออนี่ต้องผ่าหลอดคอแล้วล่ะ ผ่า
มันปวดเส้น
เดี๋ยวก่อนนอนดีๆเส้นยึดคุณหมอคะหนูว่าผ่าหัวใจออกมาก่อนดีไหม
นี่นี่นี่
ฮะ เส้นมันยึดไง
ไม่ได้ไม่ได้ต้องตรวจไปตามขั้นตอน
นอนดีๆ
อ่า
น้ำลายน้ำลายน้ำลายมึง
อะไร
เฮ้ย
เอาเอายายยายนอนดีๆสิวุ่นวายมากนะ ยายนอนอะไรเนี่ยอะไรโอ๊ย
ยัด
ดีๆคุณหมอจะตรวจ
กูบาจี้อยู่
อ้าว
แล้วมึงมาจิ้มส่งอีนี่
คุณหมอคะ
นี่นี่นี่ คุณยายนอนลงคุณยายนอนลง อันนี้
นอน
ขายายนี่ทำงานหนักตั้งแต่อายุสิบห้าป่ะเนี่ย
ทำงานหนักที่สิบห้าหรือเปล่าเนี่ย
ทำงานหนัก
ฮะ
ใช่ใช่
แล้วมีสามีกี่คน
เดี๋ยวอย่าให้อย่าให้อย่าให้คนไข้ขึ้นมามองดิเดี๋ยวชีพจรมันเลื่อน
ได้ ไม่ต้องมอง มีมีมีสามีกี่คนคุณยายอ่ะ
โอ้น้ำไม่ทวนนะคะ
อื
หืมได้อย่างนี้ยังนับไม่ถ้วนอีกเหรอ
ม อาการน่าจะหนักแล้วเนี่ย
คนมัน คนมัน
ไหนดูสายอากาศที่ดูดูท่อ
อุ้ย
โอ้ของมึงมึงยังรังเกียจอีกเนี่ย
เหม็น
อะไรนะ
เหม็นอย่างแรงเลยอ่ะ
เดี๋ยว มึงรังเกียจของตัวเอง
ไม่แล้วพี่ล่ะ
เห็นไหม
นอนดียาย นอนไปเลย
มึงดูกูเนี่ยดูกู
อืม
โอ๊ย
หมอเนี่ยต้องไม่รังเกียจ อืม
ยังไงคะคุณหมอ
ถ้ามึงไปโรงพยาบาลนะมึงตัดขามึงทิ้งได้แล้วนะ
ทำไมล่ะ
ชิบหายเหม็นอย่างกับสะระแหน่เน่า
ไหนหนู
อ่าอ่าอ่าเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเอามาฉีดยาสักเข็มเนี่ย
หืม
นี่ เฮ้ย
จ๊ะ
มึงอย่าไปเขี่ยตรงนั้นสิ
คุณยายทำไมมีอะไรโดดๆล่ะ
เขาเรียกว่า ภาษาพวกเราเขาเรียกว่ากระ
มันเป็นยังไงคะคุณหมอ
ภาษาแพะมันเป็นยังไงงั้นเหรอ
อธิบายอธิบาย
มันจะเป็นดุ้นๆที่โผล่มาตรงกึ่งกลางของ
ร่างกาย
ร่างกาย
และดุนดุนมันเป็นยังไงคะคุณหมอ
มันจะเป็นแท่งๆออกมา
แล้วแท่งๆมันเป็นไอติมหรือว่ายังไงคะคุณหมอ
ดูดได้
เน่เน่ เน่มันแน่
นอนอะไร
เน่มันแน่มึงอยากรู้แจ้งแจ้งไปดูกับกูป่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ๊ย นอนนอนนอน เดี๋ยวเอาตายเลยทางขาไว้เดี๋ยวรอคุณหมอเอาฉีดยาก่อน
จ้า
อ่า
นอนดีๆฉีดฉีดฉีดยา
โอ้ย
ถกขา
นี่อีนี่เขาฉี่ตรงนี้พ่อมึงฉี่ตรงนี้
ฉีด เอ้า คุณหมอฉีดตรงไหนดีคะ
ถือไว้ก่อนสิ
ถือค่ะ อืม
โอ้โห โอ้ยเหมือนน้ำพุเลย
บอกให้นอนนอนไป
เฮ้ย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  นี่เดี๋ยวโดนไปเหล็กอีนี่
นอนนอนนอน
เดี๋ยวก่อน เงียบเงียบก่อนฟังฟังฟังเงียบเงียบฟัง โอ้โหสงสัยขี้ออกแล้วกูว่าเลย มัน
มัน
ตอนแรกกูกะจะให้มันดังปูดมันดังแพรกยังไม่รู้
เอาไงนะ
อ่ะมานี่มานี่มานี่นั่งนั่งนั่ง
นอนนอน
โอ้ย
นั่งก็ได้อืม
โอ้ ย
อ้าปาก
ฉี่ตรงนี้
อันนี้มันเป็นยาแบบกิน
ฉีดตรงไหนคะคุณหมอ
ฮะ
อ้าปาก
เมื่อกี้กูเห็นมึงไปเยี่ยวมาเนี่ย
หมอบอกให้อ้าปากก็อ้าปากสิ
อ้าปาก
มึงจะบ้าเหรอ
ก็ผู้ช่วยหมอก็ต้องช่วยให้ดีที่สุดอ้าปากไป
นี่ดูดู เดี๋ยวหมอกินให้ดู
เห็นไหมเอาอ้าปากคุณยายคุณยายอ้าปาก
อืม
ดูหน้ามัน
คุณยายอ้าปาก
อร่อย อ้าปาก
อ้า
อ่า ไปหายละหายละมานี่มานี่
อ้าปาก อ้า
กูอาโย
อ้า
ไปเออ
เออเฮ้ย
เดี๋ยวไปนั่ง กูว่าเอาเอามีดกูไปเก็บก่อนนะมีดอ่ะ
เฮ้ย
กูว่าเดี๋ยวต้องมีใครสักคนหนึ่งล่วงมาทิ่มหัวไม่โป้งตีนนะกูว่า ไปนั่งรอก่อนนะเดี๋ยวรอรับยานะ
จ้า
อ่าอ่าไปไปไปไม่เป็นไรมากหรอกเนี่ยเขาเรียกว่าวัยชราแล้ว
โอ้ โอ้
เออเออนั่งรอรับยานะแป๊บเดียวแป๊บเดียว เออมันไม่เป็นอะไรมากหรอกยายไม่ต้องมันไม่ถึงกับตายหรอกนี่เขาเรียกว่าแบบชราอ่อนๆ
ใช่ใช่ใช่ คุณหมอฉีดยาอะไรเข้าไปให้อ่ะ
ปากกาอยู่ไหนปากกามัน
จะตายไหมเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ร้องทำไมเนี่ย
ไอ้
ร้องทำไมจะ อย่าร้องเดี๋ยวคนอื่นไม่กล้าเข้าโรงพยาบาลเข้าใจไหมเงียบ
เงียบเงียบซะเงียบซะยายแต่แต่ต่อแต่ต่อแต่ต่อแต่
ไม่เอาไม่เอา
อ่านิ่งซะนิ่งนิ่งนิ่งต่อแต่ต่อแต่ต่อแต่
ไม่เอาไม่เอา
เนี่ยอย่าทำเลยน่าเกลียด
อะไรอ่ะ
อืมดูทำเด็ก
พอแล้วพอแล้วพอแล้วมาต่อแต่ต่อแต่ต่อแต่ โอ้ยอีสัตว์ไปไปไปที่อื่นไปที่อื่นไป
เอาซะดีไหมคุณหมอ
อะไรนะ
เอาสักทีดีไหม
ให้กูเอาดีกว่า
หมอเอาเนี่ยเอาคนแก่เหรอคุณยายนี่นะคุณหมอ
ไม่ใช่มึง
หน้ามืดขนาดนี้นะ
มึงนั่นแหละมึงนั่นแหละ
อ้าว
อ้าวอ้าวอ้าว
นั่งไป
คนไข้
คนไข้ต่อไป
คน คนไข้คนต่อไปอะใคร
ใช่
โอ้ยตายตาย
เอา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 
โอ๊ย โอ๊ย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 
ใครตายอ่ะ
ยังไงเนี่ย
ไม่ตายก่อนเสียชีวิตเนี่ยเนี่ยโดนยิงโดนยิง
โดนยิง นี่มันโดนแทง
มันเจ็บเหมือนโดนยิง
เอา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 นี่เอาเก้าอี้แม่เขานั่งสิ
อ่ะได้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 
เอาเอาเก้าอี้มา
โอ้
นั่งนั่งนั่งนี่
เอานั่ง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 
เออ
เออนั่งนั่งเออนั่งนั่ง
อาการหนักเนี่ยเป็นยังไงมาไงอ่ะ
นั่งนั่ง
อ่ามานี่มานี่มาชั่งน้ำหนักก่อนมา
ไปไปชั่งน้ำหนักไปชั่งน้ำหนักก่อนไป
โอ้ย ขนาดนี้ต้องชั่งน้ำหนักกันแล้วเหรอ
ชั่งน้ำหนักก่อน
เออ
เออเจ็ดสิบเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบจดจดไว้เจ็ด
เออ
เจ็ด
สิบเอานั่งนั่งนั่ง
ปกติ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 
เอานั่งดินั่งสินั่ง
อันนี้นั่ง
นั่งนะ
นั่ง เออนั่ง
แล้ว
หืม
ไปไงมาไงอ่ะ
มีเรื่องกับท้ายซอยนะคุณหมอ
เหรอ
ไวๆนะหมอนะช้าไม่ได้นะ
ทำไมอ่ะ
นี่ดูเด้ดูละ
อ้าวแทงนี่ทำไมเลือดออกตรงนู้นน่ะ
อ๋อเลือดขึ้นสมอง มันพุ่ง
แล้วทางบ้านเป็นไงอ่ะ
ทางบ้านอยู่สุขสบายดี
อ่าแล้วตอนมีเรื่องเนี่ยเราไปกี่คนน่ะ
ไปคนเดียวคุณหมอ
แล้วมีลูกเมียไหม
มีแต่เลิกกันแล้ว
อ๋อแล้วลูกกี่คนน่ะ
น่าสงสารเนาะ
ลูกลูกสองคน
อืม
ลูกติดพ่อ
อ๋อลูกติดพ่อ
ลูกติดพ่อ
แล้วอ๋อเมียไม่ได้ไม่มีลูกติดทั้งผัวเก่ามาไม่มี
อ๋อ ไม่มีไม่มีไม่มี
อ๋อแล้วคุณพ่อคุณแม่มีชีวิตอยู่ไหม
เอ่อพ่อพ่อยังมีชีวิตอยู่แต่แม่ตายแล้ว
แม่
แม่โดนพ่อข่มขืนตาย
มีเพื่อนไหม
มีมี
ชื่ออะไร
โอ้ยชื่อเยอะแยะ
อ้าว
ใครมั่งอ่ะ
ชื่อไอ้เยอะกับไอ้แยะ
ทำไมกวนๆนะหมอเนาะมันสมควรแล้วนะที่โดนมาเนี่ยเฮ้ยอย่าเพิ่งยังไม่ได้จัดยา
เฮ้ย ยังไม่ได้จัดยาให้
ยังไงเนี่ย
มาเกินกินของบูดกินของบูดมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กินอะไรมา
หมอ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 
ดูหัวที่ดูหัวที่ เออ
คุณหมอยังไงเนี่ย
หัวหัวเลือดออกเยอะเลยหัวเลือดออกเยอะ
โอ้โห
โอ้โหเต็มเต็มเต็มเลยนะ
หมอ ยาขนาดนี้เต็มเต็มเสียงน้ำแข็ง
โอ้โหเข้าบ้าน
หูตาทั้งโล่งเลย
อ่านั่งนะผิดที่ผิดที่แล้ว หงายขึ้น เออ แล้วกี่โมงอะตอนที่มีเรื่องอะ
เหม็นเนอะ
เหม็นสิ
ไม่ตดเหม็นขี้บ้างเหรอเนี่ยคุณหมอ
ตด ตดตดนี่ไม่ใช่ดอกกุหลาบอีห่า
เมื่อเช้าขี้ป่ะเนี่ย
ไม่ได้ขี้
รีบใช่ไหม
รีบถ้าขี้ก็ไม่ไม่ไม่เหลือไม่ต้องกดชักโครกเพราะว่าอ่า
ว่าแล้ว